สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมอยู่กับผมช่อง BeaMZilver นะฮะ วันนี้ผมจะมาทำการสอนเพื่อนๆนะครับ ถ่ายภาพจัดมุมกล้องนะครับ ผมถ่ายรูปรถสวยๆในเกม GTA V นะครับ เมื่อเพื่อนๆได้เห็นภาพเมื่อข้างต้นคลิปแล้วใช่ไหมนั่นคือภาพทั้งหมดที่ผมเป็นคนถ่ายเองทั้งหมดเลยนะครับ ทุกภาพเลยนะครับ ถ่ายวิวถ่ายรถนะครับ นั่นคือฝีมือของเรานะเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนกันนะฮะ ก่อนอื่นเลยเพื่อนๆต้องเลือก location นะครับภายในเกมที่ไหนก็ได้ ซึ่งผมจะยกตัวอย่างนี่ผมเลยพามาที่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะเลือกตรงไหนก็ได้ ที่ผมแนะนำสุดๆก็คือ ทะเลก็ได้นะครับ บนภูเขาก็ดี เพื่อนๆจะถ่ายตรงไหนก็ได้อะนะครับถ่ายในเมืองถ่ายอะไรก็ได้เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างในคลิปนี้นะครับ สัก เอ่อกี่สถานที่ดีนะเดี๋ยวเพื่อนมาดูกันมาเริ่มกันเลย ผมจะยกตัวอย่างการถ่ายรูปรถนะครับ แล้วขอเสกรถก่อนแล้วกัน ขอเป็น อาร์ สามสิบสี่ แล้วกันนะฮะ อยู่ไหนเอ่ยนี่ โอเค ประมาณนี้ฮะ ผมขอปิดหน้า add-on ก่อน โอเค ขอแต่งก่อนนะ ถ้าไม่แต่งเดี๋ยวจะไม่สวยนะฮะ modify ก่อน โอเค เพื่อนๆก็ไปแต่งอะไรให้เรียบร้อยนะฮะ สี ผมเอาสีแบบ ที่พอของเรา blue เมื่อกี้ blue ประมาณไหน green นี่ blue อ่า ultra blue โอเค นี่ฮะ เรียบร้อย อ่ะ สมมุติรถเราจอดอยู่ใช่ไหมเราอยากถ่ายรูปวิวข้างหลังสวยๆ อ่ะ จอดให้ดีๆ อ่ะ เพื่อนๆจะทำการ อ่ะ ล็อกล้อมาทางนี้ก็ได้ อ่ะ ให้เพื่อนๆกดปุ่ม เอฟ หนึ่ง นะครับ บนคีย์บอร์ด นี่ มันจะเป็นการอัดวิดีโอนะครับ เห็นไหมเห็นคำว่า recording ปะบน minimap นะครับผม อ่ะ หักล้อมา อย่างนี้ เท่านี้พอ สัก ห้า วิก็ได้นะครับผม โอเค อันนี้เราได้ location หนึ่งแล้ว เดี๋ยวเราไปที่อื่นต่อ สมมุติอยากถ่ายรูปกับ อ่า อุ้ย ชนเฉยเลย อ่ะ อยากถ่ายรูปกับบ้าน อ่ะ ขอเข้าบ้านหลังนี้แล้วกัน เราจะตะเวนกด เอฟ หนึ่ง นะครับ ตามสถานที่ต่างๆก่อนนะ โอเค ประมาณนี้ อยากถ่ายกับบ้าน อ่ะ กด เอฟ หนึ่ง สักสามวินะ ถ้าเกิดน้อยกว่าสามวิมันจะอัดไม่ได้ อ่ะ เราก็กด เอฟ หนึ่ง ออกอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นการ start กับ stop เนาะ กด เอฟ หนึ่ง เพื่ออัด recording กดอีกรอบหนึ่ง เอฟ หนึ่ง นะครับ เพื่อ stop หยุดอัดนะครับไปเดี๋ยวเราไป location อื่นเดี๋ยวผมขอ warp แล้วกันนะ จะได้ไวๆหน่อย อ่ะ ไปทะเล โอเค เดี๋ยวขอ warp นะฮะ เพื่อนๆดูนะครับ ช้าๆ ตอนนี้เราตะเวนไปถ่ายนะครับ โอเค อ้าวกดผิด มาเรามาอยู่ที่ทะเลแล้ว ผมอยากถ่าย ประมาณนี้ อ่า จอดรถสวยๆ โอเค กด เอฟ หนึ่ง ครับ นับก็ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สักห้าวิครับ กดปิด นี่ได้มาสี่วิ โอเค เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนนั้น ไปถ่ายข้างบนนั้น นะครับ โอเค ขับรถขึ้นบันไดได้ปะ ปึ๊บ ไม่ได้เหรอ กดนี่ <laughs> ปึ๊บ โอเค อ่ะ เอฟ หก โอเค ขึ้นมาแล้ว อุ้ย ชน เดี๋ยวเราจะไปถ่ายกับตรงไหนดี ถ่ายกับร้านพวกนี้แหละ ขอขับเข้าไป นะครับ เรามาเพื่อถ่ายรูปนะวันนี้ คลิปนี้ โอเค จะถ่ายกับชิงช้าสวรรค์ จะได้ไหมนะ ประมาณนี้ อ่ะ อยู่ในนี้แล้วกัน อ่ะ โอเค กด เอฟ หนึ่ง ครับ เพื่อนๆต้องจัดนะครับ รถอยากถ่าย ให้รถนะครับ หันหน้าออกมาแล้วเห็นชิงช้าอย่างนี้ก็ จัดมุมกล้องเอาเนี่ยครับ อย่างนี้ก็ได้ ฟึบ อย่างนี้ โอเค อ่ะ คร่าวๆแล้วกัน นะครับ เมื่อเพื่อนๆทำการ มี การอัดแล้วนะครับ เอฟ หนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวผมแถมอีกอันนึง เป็นวิวนะครับ ยืนมองทะเลนะครับ กด เอฟ หนึ่ง ครับ อ่ะ กดให้ขึ้น recording นะครับ โอเค เป็นวิวนะครับ แฟรงกินมองทะเล อ่ะ เท่านี้เรียบร้อย เห็นไหมครับ มันอัดเป็นคลิปแล้ว นะครับ เมื่อเพื่อนๆทำการพอใจแล้วที่จะอัดนะครับ ถ่ายมุมต่างๆแล้ว ให้เพื่อนทำการกด อี เอส ซี นะครับ เลื่อนไปที่ นะครับ Rockstar Editor มันน่าจะอยู่อันสุดท้ายนะครับ ถ้าอยู่ตรงแมปก็กดลูกศรซ้ายนะครับ มันก็มาเจอที่ Rockstar Editor นะครับ กด Enter ครับ โอเค ทีนี้มาเลือก Create New Project นะครับ อ่ะ Enter ไป นะครับ มาเลือก Add Clip ครับผม นี่คือคลิป ทุกอย่าง ที่เราอัดไปตะกี้ นี่ฮะ ไอ้กดปุ่ม เอฟ หนึ่ง นั่นแหละครับ คืออัด นี่คือคลิปต่างๆที่ผมอัดไว้นะครับ นี่ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปกัน โอเค เมื่อกี้เราคลิปแรกที่อัดเมื่อกี้ นี่ อันนี้ Enter ฮะ แล้วก็ Enter โอเค เข้ามาใน Rockstar Editor นี่หน้าอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องตกใจนะ เพื่อนๆเลือกเอาไหนล้อเราหมุนตรงนี้ เห็นไหม นี่คือ เหมือนจะเป็น point นะครับ เหมือนเป็น keyframe ต่างๆนะครับ เพราะว่าตอนแรกล้อเรายังไม่หมุนใช่ไหม เราก็ลากตัวนี้มา ล้อเรามาหมุนตัวนี้ อ่ะ ให้เพื่อนๆเลือก Camera ฮะ Enter มา ตัวนี้เป็น เป็นชนิดของกล้องต่างๆนะครับ game camera ก็คือกล้องของเกมนะครับ เมื่อเราเล่นกล้องมันก็คือกล้องของเกมที่เราขยับไปขยับมานะครับ เอากดผิดนะฮะเรามาอยู่ที่เดิมปุ๊บอ่ะ คาเมล่าครับนี่ free camera มี present front ก็จะอยู่ด้านหน้าของรถ นี่ครับ present rear อยู่ด้านหลังรถ อันนี้ด้านข้างนะครับ ซ้ายขวานี่ข้างบนมุมมองนก อ่ะเราจะใช้ free camera เพื่อนๆมันเลือกที่ edit camera ครับนี่นี่แหละคือ ตัวหลักแหละเพื่อนๆฝึกฝึกตามผมได้นะนี่ กดลูกศร W A S D นะครับในการ W เดินหน้า S มาข้างหลัง A ไปทางซ้าย D ไปทางขวา เห็นไหมมุมกล้องนี่คือกล้องนะครับ เราคือตากล้องนะตอนนี้ เราสามารถแพนกล้องไปตรงไหนก็ได้ นี่คือเมาส์นะครับ คลิกเมาส์เลื่อนตรงไหนก็ได้ เราจะถ่าย นะครับ พี่สองคนนี้ก็ได้ นะครับ ถ่ายรถคันนี้ก็ได้อ่ะแต่เราจะสอนถ่ายรูปรถของเรา นี่เห็นล้อเราเลี้ยวปะอ่ะเพื่อนๆจัดมุมกล้องตามสบายเลย นะครับ จะถ่ายให้เห็น วิววูดข้างหลังก็ได้เห็นปะ เห็นวิววูดข้างหลังปะเฮ้ยไม่ใช่วิววูดไววูด <laughs> เห็นไหมภูเขาวันนั้นนะครับ ที่เลียนแบบมาจากฮอลลีวูดนะครับ จะถ่ายมุมหลังอย่างนี้ ปรับมุมกล้องตรงนี้ก็ได้เห็นไหม อ่ะผมลืมบอกปุ่ม Q คือลงปุ่ม E คือขึ้นนะครับ สูงต่ำอย่างนี้ อ่ะ ต่อไปเป็น rotation นะครับ ก็คือลูกศรหมุนอย่างนี้เห็นไหม นี่นี่หมุนอย่างนี้ได้ ปรับหมุนกล้องนะครับ C ซูมออก เฮ้ย ปุ่ม Z คือซูมออก ปุ่ม C คือซูมเข้า นี่ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเริ่มสอนเพื่อนๆถ่ายแล้วว่ายังไง มาเริ่ม เราจะถ่ายมุมนี้ อ่ะ เห็น เห็นไววูดข้างหลังด้วยเห็นไหมอ่ะ จัดมุมกล้องนะครับ นี่ ตามนี้เลย ให้เพื่อนๆกดปุ่ม H ตัว H นะครับ นะครับ ปุ่ม H ตัว H อะ H Hotel นะครับ ก็จะได้ปิดหน้า interface พวกนี้ออกไป เห็นไหมหายไปแล้ว เห็นปะเนี่ยไอ้ข้างล่าง ด้านล่างที่เป็นบอกเราว่า save เอฟ ห้า นะ move A W A D นะ นี่ฮะ กดให้หายไป อันนี้ผมเล่นเกมใน Steam นะ ให้เพื่อนๆกดปุ่มถ่ายรูปคือ เอฟ สิบสอง ปุ๊บ เท่านี้ ก็ได้รูปแล้ว เราอยากได้มุมอื่นใช่ไหม กดปุ่ม H เหมือนเดิม ไปปรับมุมกล้อง อยากได้มุมนี้ อ่ะ อยากได้มุมรถอย่างนี้ กดปุ่ม H เหมือนเดิม แล้วก็เอาเมาส์ตัวนี้แอบนะครับด้านขวากดปุ่ม เอฟ สิบสอง ปุ๊บ นี่ ก็ได้รูปรถสวยๆแล้วเห็นไหมอ่ะ อยากได้อีกมุมนึง เพื่อนๆนี้ต้อง create เอานะครับ อยากได้ มุมไหน ส่วนมากที่ผมถ่ายบ่อยๆ คือจะเป็น อ่ะ ตามนี้เลย เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ จัดมุมกล้องตามสบายเลย นี่ อ่ะ เดี๋ยวผมจะ รัวๆนะครับ มุมที่ผมถ่ายบ่อยๆ นี่ ปึ๊บ อ่ะ ประมาณนี้ อยากอยากถ่ายรูปแฟรงกินข้างใน ซูมเข้าไป แฟรงกินกำลังขับ อาร์ สามสิบสี่ อยู่ อ่า มุมนี้สวยมาก กด เอฟ สิบสอง ถ่ายรูปนะ อันนี้ใน Steam นะครับ ถ้าเพื่อนมีโปรแกรมอัดหน้าจอวิดีโอต่างๆ ก็ใช้แทนได้นะครับ อ่ะ เราอยากถ่ายมุมนี้มั่ง อ่ะ ข้างหน้ารถเลยนะครับ จัดนะฮะ องค์ประกอบ นี่ ก็ถ่าย โอเค อ่ะ เมื่อเราพอใจกับ คลิปนี้นะครับที่เราอัดมาแรกเราก็ไปอันอื่นนะครับ สถานที่อื่น ก็ออกมา อี เอส ซี นะครับ แอดคลิปใหม่อีกรอบนึง อันนี้คืออันแรกที่เราถ่ายไปเมื่อกี้ อันนี้อันสองนะครับ ที่ เราไปถ่ายที่หน้าบ้าน อ่ะ ก็เข้ามา นี่เห็นไหม ไปที่ Camera ไปที่ Free Camera Edit Camera นี่ แล้วก็มาปรับมุมกล้องนะครับ อยากได้มุมโดรน อย่างนี้เหมือนเราบินอยู่แล้วเราก็ซูมถ่าย ก็ทำได้เห็นไหม กด C เพื่อซูม กด Z เพื่อซูมออก C ซูมเข้า มุมนี้เห็นไหม อ่ะ นี่มุมนี้ อ่ะ เข้าไป อย่างนี้ก็ได้ นะครับ ได้หมดเลย ไม่ต้อง create มุมกล้องเอา นะฮะ เราบอกเราจะถ่ายกับบ้านใช่ไหมอ่ะ เอาหุ้ย โอเค ซูมออก ประมาณนี้ ยังไง อ่ะ ให้เห็นกับบ้านหน่อย อ่ะ ซูมเข้า ประมาณนี้ อ่า ยังไม่สวยใช่ไหมยังไม่สวย อ่ะ มุมนี้ อ่า อ่า สวยกว่า เห็นตัวรถนี่ เอฟ สิบสอง เพื่อถ่าย กด H ปรับมุมกล้อง นะครับ ถ่ายตามสบายเลย อ่ะ นี่ สวยงาม อ่ะ มุมนี้ยัง อ่ะ มุม มุมนี้ อ่า ปึ๊บ โอเค เมื่อเราพอใจแล้วกดปุ่ม H กลับมาแล้วก็ อี เอส ซี อี เอส ซี อี เอส ซี นะครับ Enter มา แล้วก็ไปดูคลิปถัดไป อันนี้ที่ทะเล อ่ะ ที่ทะเล โอเค เพื่อนๆตามทันนะ เดี๋ยวเราค่อยไปสรุปกันตอนหลัง โอเค อันนี้เราอยู่นิ่งๆใช่ไหมปรับมุมกล้องไปที่ Free Camera เหมือนเดิม Edit Mode Edit Camera อ่ะ Edit Camera นะครับ Free Camera มันจะแบบฟรีไง อิสระ เห็นไหมเราก็ไปตรงไหนก็ได้ เพื่อนๆอยากจะถ่ายนกก็ได้ มันจะมีรัศมีของกล้องอยู่นะ ถ้าเราไปไกลกว่าตัวละครที่เราอยู่มันก็จะขึ้นสีแดงนะ แต่ลองบินไปไกลๆก่อน โอเค มันจะมีขอบเขตของมันอยู่ อุ้ยแต่ไกลมากอะเนี่ย อุ้ยยังไม่ออกเลย หรือว่ามันปรับมาใหม่ เดี๋ยวลองไปตรงนู้นดิ คือมันไกลมากนะ เฮ้ยตอนที่ผมใช้แรกๆคือมันแดง อ๋อ อันนั้นมันทำทำหนัง ทำหนังจะมี จะมีขอบเขต ถ่ายรูปไม่มี งั้นก็โอเคดิ มันก็เจ๋งดี เราสามารถถ่ายรูปบ้านตรงนี้ได้นะ นี่เห็นไหม ถ่ายรูปบ้านได้ อ่า ไปตรงไหนก็ได้ เออ เจ๋งว่ะ อ่ะถ่ายรูปวิว อ่ะได้หมดเพื่อนๆ เพื่อนเพื่อน create เลย นะครับ ขอแค่มีตัวละครเราอยู่นี่เห็นไหมนี่มุมไกลนะอ่ะซูม นี่ซูมได้แค่ สี่จุดห้า อ่ะมุมนี้ โอเค เดี๋ยวเข้าไปหน่อย นี่ให้เห็นเพื่อนๆด้านสามคนด้านขวาถ่ายปุ๊บ เออที่ผมบอกที่มันมี ระยะสีแดงที่ผมบอกคือน่าจะถ่ายหนังนะครับ ถ่ายทำหนัง มันถึงจะ ขึ้นสีแดงนี่ถ่ายนกได้ด้วยเพื่อนๆ เห็นไหมเห็นนกไหมนี่ นี่ ถ่ายวิวนี่ปรับมุมกล้องจับมุมกล้อง create อะไรเพื่อนๆนี่ นี่นี่ประมาณนี้ อ่ะ เมื่อได้แล้วกด S กด H นะครับ แล้วก็ถ่ายรูป นี่ประมาณนี้ อ่ะเราลืมแฟรงกินละ เพื่อนๆจัดมุมกล้องเลยอ่ะอยากให้ เห็นคนเขาสูบบุหรี่กันอยู่ใช่ไหมนี่ ให้เป็นนายแบบเรา ให้เห็นรถเราด้วยอย่างนี้ แล้วก็ถ่ายอ่าเพื่อนๆจัดมุมกล้องเล่นกันเอาเลยสนุกสนานถ่ายรูปนะครับโชว์เพื่อนๆนะครับลงเฟซลง ไอ จี นี่มุมนี้สวย ผมชอบ จัดมาถ่ายมา ได้หมดอ่ะมุมนี้โคตรดีซูมออกหน่อย นะครับเวลาผมทำหน้าปกคลิปผมก็จะให้รถมาอยู่ด้านขวาหน่อยแล้วก็ใส่พวก นะครับเทคข้างบนนะฮะทำหน้าปกคลิปอ่ะถ่าย ปึ๊บเฮ้ยผมก็ถ่ายแบบว่าตอนแรกถ่ายซ้ำอีกอ่ะประมาณนี้ สวยงามอยากถ่ายคนเล่นทะเล ได้สาวๆเล่นทะเลอยู่อ่ะซูม บินมุมกล้องไปหาเขา ถ่ายได้เห็นไหม ปึ๊บ เอฟ สิบสอง ประมาณนี้นะฮะ ถ้าเกิดปรับเวลาเป็นตอนพระอาทิตย์ตกก็จะสวยมากนะครับ ผมลืมยกตัวอย่างให้ดูนี่มุมนี้ก็สวยเห็นวิวเห็นบ้านข้างหลังเห็นไหม มุมแบบ หนังเลย นี่อ่ามุมนี้เสยเข้าไป นี่สวยงามมาก โอเค เพื่อนๆทันนะ ก็คือในการ เลือกมุมกล้องอ่ะเดี๋ยวมันจะคลิปจะยาวไปอันนี้เราข้ามมาถ่ายแฟรงกินแล้วกัน มองทะเล อ่ะ รอแป๊บนะ มาแล้ว โอเคแฟรงกินยืนอยู่ใช่ไหมยืนมองทะเลอยู่อ่ะเลือก Camera Free Camera Edit Camera เหมือนเดิม ปรับเอาเลยนี่ซูมมา มุมมอง นะครับชายเงาเงานี่ฮะ แต่อย่างนี้ก็ได้เสยมาจากข้างล่างก็ได้ อ่ะอย่างนี้ เหมือนมุมกล้องหนังนะฮะนี่ ยืนอยู่ อ่ะเพื่อนๆก็ปรับมุมกล้องเอาเลยตามสบาย นี่ เห็นรถด้วยอ่า นี่เห็นถังขยะด้วยเห็นอะไรด้วย นี่เลยนะครับเพื่อนๆเลือกที่แบบมุมกล้องที่สวยอะเลือกเอาเลยนะครับเอามุมกล้องไหนก็ได้ นะครับนี่ อย่างนี้ก็ได้อ่ะเดี๋ยว มุมนี้อ่าให้เห็นคนตรงนู้นด้วยนี่เหมือนพระเอก เอ็ม วี นี่ประมาณนี้ ปั๊บ อ่า ถ่ายพี่เขาก็ได้นี่ ซูมมาหาพี่เขาพี่เขาเล่นโทรศัพท์อยู่ ดูซิเขาเล่นอะไร ดูในหน้าจอเขา อ่ะ นี่ ฟุต ยี่ห้อโทรศัพท์อ่ะก็ถ่ายได้ประมาณนี้นะฮะ โอเคปะ อ่ะเดี๋ยวเราออกก่อน นี่ อันนี้คือ เหมือนเป็นโปรแกรมตัดต่อวิดีโอในเกมนะ ก็ เดี๋ยวคราวหน้าผมจะสอนทำหนังแล้วกัน มุมกล้องต่างๆในการทำหนังนะ อันนี้มาสอนถ่ายรูป นะครับเพื่อนๆ เออเดี๋ยวผมอ่ะเอาคลิปนี้แล้วกัน เดี๋ยว อ่ะ อ่ะมาปิดท้ายกันแล้วกันอ่ะ นี่ ชิงช้าสวรรค์ อ่ะ นี่ มุมเสยนะ อยากให้เห็นชิงช้าสวรรค์จะเห็นไหมวะ พี่เขามายืนบังอีกตรงนี้ นะครับ อ่ะ อย่างนี้แล้วกัน ปึ๊บ อ่า ซูมมา นี่ กด เอฟ สิบสอง ถ่ายปึ๊บ นี่ สวยงาม นะครับ ประมาณนี้ Edit Camera ออกมาก่อน โอเค นะครับ ก็เดี๋ยวบอกที่อ่าก็ที่บอกไปนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาสอน ทำหนังนะครับทำวิดีโอนะฮะ เดี๋ยวมีออกมาแน่นอนทำหนังสั้นทำ ภาพทำวิดีโอเกี่ยวกับ เนี่ยใน จี ที เอ นี่แหละนะครับ เดี๋ยว สอนทำหนังนะครับ ใช้โปรแกรม Rockstar Editor เหมือนเดิมนะฮะ วันนี้เป็นการถ่ายภาพนะครับ มุมสวยๆจัดมุมกล้องนะฮะ สรุปกันเลยดีกว่านะครับ กด เอฟ หนึ่ง เพื่อ Record นะครับ Record เสร็จกด เอฟ หนึ่ง ออกนะครับ เพื่อ Stop นะครับ ก็คือเริ่ม Record กับหยุด Record กดปุ่ม เอฟ หนึ่ง เหมือนกันนะฮะ กด เอฟ หนึ่ง เพื่ออะไร อัดมา มันคือการอัดคลิปนะครับ เมื่อเราอัดคลิป คลิปจะมาอยู่ในนี้ Rockstar Editor นี่คือคลิปที่เราอัดมานะฮะ ทั้งหมดเลย อันนี้คือที่ผมอัดมา นี่ คลิปต่างๆนะฮะ นี่ ซี บี อาร์ พันนะฮะ ก็ทำไว้แล้ว นี่ อาร์ แปด ที่เพิ่งสอนไป นะครับ รูปสวยๆนะฮะ โอเคเนาะ ประมาณนี้ครับผมคร่าวๆ นะครับ ไม่ยากนะครับ แค่ add คลิป กด enter มา แล้วก็เอามาลงในไทม์ไลน์นี้ นี่ก็เข้ามา แล้วก็กดเข้าไป edit ข้างในเนาะ ประมาณนี้ ไม่ยากเนาะ เพื่อนถ้าเกิดไม่ทันนะครับ คอมเมนต์ถามได้หรือกด replay นะ ผมก็น่าจะสอนละเอียดอยู่เนาะใช่ไหมเนาะ เออ คุยกับเขาว่าโอเคนะครับ ก็ถ้าเกิดคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ กับเพื่อนๆทุกท่านก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง BeaMZilver นะครับผมเดี๋ยวมีคลิป มาสอนใหม่เรื่อยๆนะฮะ โอเค คลิปหน้าไปเจอการทำหนังกันดีกว่านะฮะ วันนี้ก็น่าจะได้เรียนรู้กันเยอะนะเพื่อนๆ การถ่ายภาพสวยๆนะครับ เหมือนระดับโปรมืออาชีพเลยนะภาพวิวสวยงามมากนะครับ โอเคเนาะก็เดี๋ยวเราจะใส่รูปภาพที่ผมถ่ายทั้งหมดนะครับ ไว้ท้ายคลิปนะครับ โอเคเนาะ ก็วันนี้ ขอลาไปก่อนแล้วกัน สวัสดีครับ